สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเข้าครัวกันอีกทีนะคะวันนี้จะมาทำ พาทำขนมจีนน้ำยาป่าแต่ เราใช้ ตัวนี้ เป็นปลาทูนะคะเป็นปลาทูในการทำ น้ำยาขนมจีนในครั้งนี้แล้วก็มีตีนไก่ แล้วมีตีนไก่ด้วยนะคะตีนไก่ที่เราตุ๋นไว้เพราะว่าเพื่อจะให้มันเปื่อยเราใส่ไว้ใส่ทีหลังหรือต้มพร้อมกับที่เราทำเครื่องเสร็จแล้วเนาะแต่ตอนนี้ขออนุญาตย้ายเตานะคะเนื่องจากว่าเดี๋ยวเราจะต้ม ปลาทู ต่อไปเราจะต้มปลาทูนะคะต้มปลาทูใส่เครื่อง ให้มัน ใส่น้ำลงไปค่ะ พอประมาณ พอ ประมาณครึ่งหม้อนะคะใช้ประมาณครึ่งหม้อ ใช้ต้มลงไป ไปก่อน นี่ เราก็จะใส่ข่า ตะไคร้ใบมะกรูดลงไปเพื่อดับคาวปลานะคะ ใบมะกรูดฉีกลงไปเลยใบมะกรูดนี่อย่าใส่หมดนะคะถ้าใครมีน้อยให้เหลือไว้ใส่โรยหน้าตอนที่มันเสร็จแล้วเนาะ เราก็จะใส่เครื่องไปหมดเลยนะคะกระเทียมค่ะ กระเทียม นี่จะเป็นเครื่องพวกนี้ กระชายพริกเราใช้ทั้งพริกสดและพริกแห้งนะคะล้างแล้วเรียบร้อยใส่ลงไปเลยแล้วก็หัวหอมค่ะ หัวหอม กระชาย ใส่ไปเลย พอน้ำเดือดเราจะใส่ปลาลงไปนะคะเราจะใส่ตอนเดือดเนื่องจากว่าไม่ทำให้ กลิ่นคาวปลาออกเนาะ นี่ปลาตัวใหญ่มาก น้ำปลาร้าลงไปเลยนะคะ ปรุงรสไปเลย ยังไม่ทำปรุงรสแต่ต้องใส่น้ำต้มน้ำปลาร้าลงไปเฉย ใส่หมดถ้วยเลย ระหว่างที่เรารอหม้อเดือดเนาะมา เมาส์มอยหอยสังกันหน่อย กว่าการทำอาหารนี่มันยากมากจริงๆเลย นี่นะ เตรียมตั้งแต่4 โมงเย็น เตรียมของเตรียมผักเตรียมอะไรเตรียมต่างนานาแล้วค่อยมาทำกันอีกทีหนึ่งในครัวใช่ไหมคะ แล้วคนนี้ เตรียมไป ชั่วโมงหนึ่งอะได้การทำอาหารใครบอกว่าทำง่าย มันไม่ได้ง่ายเลยนะคะ มันยากมากเลย มันต้องเตรียมอุปกรณ์ได้หลายอย่างอะอย่างที่เราไม่ค่อยได้ทำอยู่แล้ว มันก็จะต้องเตรียมนู่นเตรียมนี่เตรียมอะไรอย่างทำน้ำยาขนมจีนก็จะเป็นเครื่องเคียงบ้างเอ่ย ใบมะกรูดค่ะตะไคร้อะไรมีไหมในบ้านถ้าไม่มีเราต้องออกไปซื้อ วันนี้เราก็จะมีเครื่องเคียงเราเยอะแยะไปหมดเลย มีทั้งผัก ชะอม กะหล่ำปี ถั่วฝักยาว แล้วก็ วันนี้เอาผักบุ้งมาลวกด้วยนะคะ เพื่อเป็นเครื่องเคียงที่ดีอ่ะ <laughs> แล้วแต่คนชอบนะถ้าใครจะชอบผักชนิดไหนชอบยังไงอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ซื้อมากินตามที่เราอยากกินแล้วกัน อันนี้เราชอบมันไหนเราก็ซื้อมาแล้วกัน โดยปกติก็ ไม่ค่อยได้ลวกหรอกผักบุ้ง ดูน้ำเริ่มเดือดแล้ว น้ำเริ่มเดือดแล้วทุกคน หลังจากนั้นเราใส่ปลาลงไปเลยค่ะ วันนี้เราใส่จุๆไปเลยนะคะ2ตัวค่ะ เพื่อความเข้มข้นของ ขนมจีนน้ำยาเรา แล้วแต่ใครชอบเนาะ ใครชอบแบบไหนก็ใส่ไป ถ้าใครไม่ชอบที่ข้นมากก็ใส่ตัวเดียวก็ยังพอเนาะ โอเค นี่ ที่บอกว่า นี่ผักเครื่องเคียงของเราวันนี้ เยอะมาก มันจะมีผักชีลาว ถั่วฝักยาวกะหล่ำปี แล้วก็ผักบุ้งนะคะ ต้องลวก แล้วก็มีไอเนี้ย ไอตัวเนี้ย ภาษาบ้านนอกเขาเรียกบ้านข่อยเรียกว่าผักกาดจองเนาะ แต่นี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรภาษาไทยเรียกผักพายหรือผักอะไรกันแน่ นี่ ผักเยอะๆ อร่อยดีค่ะทุกคน ทำง่ายนะคะ น้ำยาขนมจีนน้ำยาป่านี่ทำง่ายมาก ง่ายจริงๆ นี่อันนี้จะเป็นสต๊อกไก่ อันนี้เปื่อยละ เอาไว้ใส่ทีหลัง แล้วแต่ ใครชอบแบบไหนเนาะ บางคนอาจจะใส่ต้มไปเลยกับปลา ต้มไปพร้อมกับปลาตรงเนี้ย แล้วก็บางคนอาจจะต้ม ก่อนอย่างเงี้ย เหมือนที่แบบทำเนี่ย ต้มไว้ เพราะว่า มันสะดวกต่อการแบบ ถ้าเรามาทำต้มพร้อมปลา แล้วพอทำน้ำยาออกมา แล้วพอทำน้ำยาเสร็จแล้วไก่ยังไม่เปื่อยเนี่ย ด้วยความที่ โดยส่วนตัวที่แปมชอบที่ไก่ที่มันลุ่ยลุ่ยแบบคือมันละลายในปากเลยอะนะ ถ้าใครที่มันชอบแบบเหนียวเหนียวหน่อยก็ไม่ต้องมาต้มอย่างนี้ก็ได้ก็ต้มพร้อมกับ ปลาแล้วก็ใส่ไปกับน้ำยาทีเดียว แล้วก็ชอบเหนียวเหนียวแบบนั้นอะแทะๆหน่อยนึง อันนี้แปมชอบแบบคือเอาเข้าไปแล้วละลายในปากอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย <laughs> ให้มันกระดูกมันหลุดออกมาอย่างเงี้ยผมชอบอย่างนั้นแล้วก็เลยต้องต้มไว้ก่อน ตุ๋นไว้ก่อนเพื่อให้มันความเปื่อยของไก่เนาะ เริ่มเดือดมาแล้วนี่ก็สุกมากแล้ว อ่ะ งั้นปิดไฟค่ะ เอาปลาขึ้นมาเลย เราจะเอาเครื่องทั้งหมดออกมาปั่นนะคะ อันนี้ขออนุญาตปั่นนะคะวันนี้ เพราะว่าเนื่องจากว่า โขลกน่าจะไม่ละเอียดพอ แต่เราเอาตะไคร้ที่มันแก่ออกนะ เดี๋ยวลงมาก่อน เราจะปั่นเครื่องที่เราต้มด้วยกันหมด ยกเว้นตะไคร้ อย่างเดียวนะคะ เพราะว่าตะไคร้มันแก่เนาะ และน้ำปลาร้าที่เราต้มปลาเราก็จะเก็บไว้เป็น น้ำ ทำน้ำยาเลย จะได้ไม่ต้อง เสียเปล่า ค่ะ ขอเก็บนี่ก่อน เก็บออกให้หมด แต่ถ้าใครชอบก็ปั่นได้นะคะ แต่นี่ผมเห็นว่ามันแก่ไปปั่นหน้าก็จะเป็นกาก แล้วเวลาทานเข้าไปมันจะไม่อร่อย มันจะแบบ เหมือนมี หยาบๆอะ หยาบๆเข้าไปนะ โอเค เราก็ได้เครื่องแกงที่เราได้แล้ว อันนี้เขาจะขออนุญาตปั่นนะคะ ปั่นนะคะทุกคน ปั่นรวมกันได้หมดเลย ขออนุญาตใช้มือ กระปุกมันเล็กน่าจะได้ปั่น 2-3 รอบ เยอะไป เฮ้ย ตายเลย โอ้ยจากนั้น ไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนที่เอาไก่ลงแล้วก็เอาน้ำพริกลงเนาะเพราะว่า <laughs> รีบๆทำด้วยอ่ะมันก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูหลังจากนั้นก็ นี่ ยังไม่ทันไหนเลยน่ากินซะแล้ว จ้าเรามาหั่นเครื่องเคียงกันนะคะ หั่นกระหล่ำปีไว้ค่ะ แล้วก็ใส่กล่องไว้นะคะ จากนั้นตามด้วยถั่วฝักยาวจ้า หั่นไว้พอประมาณไม่ยาวมาก หั่นไว้นิดนึงนะคะถ้าไม่พอก็สามารถหั่นเพิ่มได้แต่ถ้าใครจะหั่นไว้เยอะๆก็แล้วแต่สะดวกแต่นี่เราทานกัน2คนเราหั่นไว้เยอะแต่กลัวทานไม่หมดเนาะ โอเคค่ะ นี่ค่ะสวยๆเลย ปรุงรสจ้ะ ผงนัว ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่มากแซ่บมาก ไม่ใส่ไม่แซ่บ สามีบอก ต้องใส่นะคะ เนี่ยน้ำปลานิดนึง จากนั้นก็คนดูค่ะ แล้วเราก็ชิมนะคะ บ่าคือแสบแท้ คือแสบแท้ล่ะ ไม่นัวปลาแดกนะคะใส่ขออนุญาตใส่ปลาแดกอีกทีนึง เขย่าขวดก่อนใส่นะคะ ใส่สักช้อนเนาะ ชิมเบิงแซ่บบ่ บ่ะ จักหน่อย พอแล้ว แซ่บบัดทีนี้ แซ่บหลายบัดเนี่ย ปลาจักหน่อยดิ ตอนร้อนๆ อ่ะ ชิมจางไม่ต้องเติมเพิ่มนะทุกคน เพราะว่า พอเย็นมาแล้วอ่ะ มันจะเค็ม อ้าว เสร็จแล้วทุกคน หลังจากนั้นก็ใส่ต้นหอมไปเลยนะคะ นี่ไง ใส่ต้นหอมใบมะกรูดไปเลยค่ะ โอ้ เสร็จแล้ว อะไรจะง่ายขนาดนั้น อุ้ย ตายแล้วลืมใส่ปลา เนี่ย เรามีใส่เนื้อปลาด้วยนะคะ นิดนึง ตามอำเภอใจ ถ้าทำกินเองใส่เต็มที่ไปเลย เสร็จแล้ว ทำแบบง่ายๆ สบายๆ เยอะเนาะ เยอะมาก เสร็จแล้วค่ะ น้ำยาขนมจีน แซ่บๆ นะคะ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ